นับตั้งแต่เกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในประเทศไทย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ได้ทรงติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดอย่างใกล้ชิดและต่อเนื่อง ด้วยทรงรับเป็นพระราชภารกิจสำคัญ ในการดูแลสุขภาพและชีวิตความเป็นอยู่ของพสกนิกรทุกหมู่เหล่า ทรงคาดการณ์ว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดจะไม่จบลงในเร็ววัน จึงได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ รวมแล้วกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านบาท เพื่อใช้จัดหาเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์ต่างๆ จึงพระราชทานพระบรมราโชบาย ให้เร่งจัดหาเครื่องช่วยหายใจให้ทั่วถึง สามารถรองรับสถานการณ์วิกฤตในอนาคต โดยประสานความร่วมมือจากบริษัทผลิตเครื่องช่วยหายใจในประเทศสหรัฐอเมริกาและเยอรมนี ซึ่งในช่วงเวลาดังกล่าว เครื่องช่วยหายใจถือเป็นสิ่งที่ทุกประเทศทั่วโลกมีความต้องการสูง โดยได้พระราชทานเครื่องช่วยหายใจในโครงการเครื่องช่วยหายใจและเครื่องมือแพทย์พระราชทานตั้งแต่ห้วงก่อนการแพร่ระบาดระลอกแรก จนถึงปัจจุบันรวมแล้วกว่า สี่ร้อยแปดสิบแปด เครื่อง คิดเป็นมูลค่า หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาท ด้วยพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงเตรียมความพร้อมให้กับประเทศไทยนี้ สามารถช่วยให้ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า มีอัตราการรอดชีวิตสูงขึ้น นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานความช่วยเหลือให้กับประชาชนชาวไทยที่ต้องเผชิญกับวิกฤตโรคโควิด สิบเก้า ในครั้งนี้